Wake me up! Can't wake up! Wake me up! Wake me up! Can't wake up! Wake me up! Wake me up! Can't wake up! Wake me up! Save me! Wake me up! Can't wake up! Save me! From Without your love, I want you life
All the time, I can't believe that you can see. Can't give it up, you burning up inside of me.
Possibly 1,000 years ago, got you up and answered everything.
It's not flow, it's not floor, it's not flow.
ทุกคนช่วยว่า Bring me to
Wake me up!
Wake me up
Can't wake up!
Wake me up inside. Call my name and save me from the
Wake me up!
Bring my blood to
Can't wake up!
Before I come and save me. Save me from the nothing, nothing, nothing.
Me to love. Bring me ขอบคุณค่ะ
เย้
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับพี่แพง
สวัสดีแฟนคลับเฟรมด้วยนะ จริงๆแล้วบอกว่า
เฮ้ยอันนั้นน้ำผมน้ำผม
ไม่เป็นไรพี่ทานได้
น้ำพี่อยู่ด้านหลังรอเลย
ทานได้ สวัสดีแฟนคลับเฟรมแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะคะเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
เป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะว่าแพงไม่ค่อยได้เป็น guest กับใครใช่ไหม <laughs> ขอบคุณผับเฟรมนะคะที่ต้อนรับพระแพงอย่างดีแล้วก็ request พระแพงเป็นคนมาเป็น guest ในวันนี้
ผมก็เป็นแฟนคลับพี่เหมือนกันนะ
เป็นอะไรเหรอคะ
แหม วันก่อนผมตามอินสตาแกรมพี่นะครับก็พี่ไป FHM นะครับโอ้โหเซ็กซี่มากเลยพี่
เรื่องในหัวใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม ไม่เคยรู้เลยว่าเฟรมเป็นคนยังไงอ่ะ
จริง
มีแฟนคลับบอกว่าเฟรมไอ้เฟรมเป็นคนที่น่ารักอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ทุกคนไม่รู้ซะแล้วนะคะว่าเฟรมเป็นคนทะลึ่งแค่ไหน
เออน่ารักนะ อันนี้เขารู้หมดพี่ อยู่ในบ้านหมดเต็มที่เลย
เอาเหรอรู้หมดเลยเหรอคะ จริงเหรอจริงๆเมื่อกี้แบบเฟรมแอบแบบมาจับหลังหนูอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทะลึ่งมากนี่
โอ้โห
แล้วว่าวันนี้เนี่ยแฟนคลับเฟรมเนี่ย เชื่อได้ว่าต้องมีหลายๆคนที่ต้องเคยแอบเชียร์แพงมาก่อนแน่นอน ไม่ต้องขำค่ะไม่ต้องขำหน้าแต่ละคนนะคะ
คุณ
หนูจำได้อะไรอย่างนี้ดีใจมากขอบคุณเฟรมมากที่แบบ
ใช่ไหมพี่ มาเล่นเปิดให้พี่
ให้พี่ฮะ
ผมมาเล่นเปิดให้พี่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่มาเป็น guest นี่
ไม่ใช่ อ๋อ
พี่มาเป็น guest เฮ้ยอย่าตลกสิวะเครียดดิเครียด
เฮ้ย ผมพูดตีผมแฟนคลับผมอ่ะเขาห่วงอ่ะ
ห่วงเหรอคะ
อะไร
ถ้าพระแพงบอกว่าพระแพงจะเป็นคนดูแลเฟรมให้เอาไหมคะ ดูแลแบบน้องค่ะอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะคะไม่มีปัญหา มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ด่าหรือหนูด่าเองพี่ร้องได้ เพราะหลายๆคนคงไม่กล้าด่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้นี่มันปากไวสวนพืบเลยใช่ไหม ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเจออย่างหนูเนี่ยปากจัดใช้ได้ เงียบเหรอเงียบเงียบทำไม
อะไรนะครับ คิดไม่ออกครับ
ไม่เคยเห็นคนสวยแบบพี่เหรอคะ
ไม่รู้จะ อะไร
พี่เป็นคนร็อกแต่ว่าพี่ก็แอบเซ็กซี่นิดหน่อย
อ่า แต่ว่าวันนี้เซ็กซี่คนละแบบนะวันนั้นแบบ
เหรอ
แบบ
ตอนนั้นนี่โกยเต้าตั้งแต่ตะตุ่ม
ยอด แล้วที่ตุ่มเลย
เต้าก็ขึ้นมายันคางนะคะวันนี้เห็นในแบบธรรมดาธรรมดาทุกคนชินละพี่อยู่มา5 ปีแล้วน้องเอ้ย
เอาครับ
น้องปีที่เท่าไหร่นะคะ
ปียังไม่ปีแรกเลยครับเพิ่งปีแรกประมาณปี
ยังไม่ปีแรก ขอต้อนรับเข้าสู่วงการ ศิลปินดารานะคะเชื่อได้ว่าเดี๋ยวเราต้องขอชมน้องคนนี้ก่อนว่า
ครับ
แพงเป็นคนเชียร์ทุย
หล่อเอาไม่ใช่
หล่อหล่อไม่หล่อแต่น่ารัก
ยังได้อยู่
ไอเฟรมเนี่ยหนูเป็นคนเอ้ยไอเฟรม ไม่ได้ น้องเฟรมเนี่ยเป็นคนที่หนูเชียร์ใน AF8 แล้วก็เป็นคนที่บอกคนข้างๆว่าช่วยโหวตหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมันให้ดอกไม้เลยพี่พูดอย่างนี้
โอ๊ยจริงเหรอคะ ทำไมไม่ทำให้มันเซอร์ไพรส์วะฮะ
เอาเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมพี่
มาตรงๆอย่างนี้ฉันจะโอ้จะเขินก็เขินไม่ทันทีเดียวเลยอะไร
ผมมีสมุดมาขายด้วย250
อ๋อเฮ้ยมีกระดาษห่อผ้าทำไมนะคะทุกคน
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
ที่บ้านขาดพอดีค่ะกระดาษ
โอ้
ล้อเล่น เดี๋ยวพี่อ่านให้พี่ซื้อใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับให้พี่ฟรีครับ
ให้พี่ฟรีเอาใจให้พี่ฟรีได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอ้ยป้าเดี๋ยวแฟนคลับเขาเจาะยางรถพี่ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวกลับกับผมไงพี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆสำหรับ เอางี้อย่าให้เป็นการเสียเวลาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไปกันเลย
พี่ร้องแทนหน่อยนะสองเพลงนะ
ได้
เพลงเดียวสองเพลงดิ
ตอนแรกนัดกันเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นค่าจ้างก็บอกว่าเพลงละ500 2 เพลง1,000 2 เพลง 1,500บอกโอเค
โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคไหมคะขอบคุณเฟย์มากตอนนี้หนูต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการร้องเพลงที่อ่ะยังไม่เข้าเหรอคะ กำลังจะพูดที่อินกับเพลงต่อไปนี้จริงๆแล้วแพงเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจมาร้องในวันนี้แต่อยู่ๆก็อยากร้องเพลงนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่า